วันนี้เราก็จะมาพามาดูไอเดียของการตกแต่งห้องนอนหนึ่งห้อง
ครับ
และห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ ซึ่งมีความทนทานใช้งานได้เทียบเคียงกับหินธรรมชาติแผ่นใหญ่ๆนะครับ
ครับ ใช่ใช่ได้ใช้ออกมาแล้วดูเฮ้ยค่อนข้างที่จะแบบเซอร์ไพรส์เลยนะว่ามัน
High End
เออมันให้ความรู้สึกเหมือนโรงแรมในยุโรปเลย
สวัสดีครับ
ครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ theroommaker นะครับและเราก็อยู่ในขั้นตอนของการรีโนเวทบ้านหลังเดิม
อ่าครับผม ครับผมพบกับเราสองครั้งอีกแล้ว
<laughs> สองคนสองคน
คงจริงคงจริง อ่า
<laughs> คราวนี้คือเราต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณผู้ชมในการทำบ้านหนึ่งหลังอ่ะบางพื้นที่ที่มันกว้างๆโอ่โถง
สเปซดีๆแสงเข้าไม่ยาก
สเปซดีๆ เอาอะไรแต่งก็ได้สวย
ทาสีก็สวย
อ่ะ
ครับ
แต่เราต้องบอกอย่างนี้ว่าแต่บางพื้นที่อ่ะบางทีคุณผู้ชมไปแต่งแล้วมักจะแบบแต่งยากแต่งแล้วมันตายอะไรอย่างเงี้ย
แต่งยาก ต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะครับผมก็คือ
อ่ะมันคือพื้นที่ขนาดเล็กใช่ไหม
ขนาดเล็กอาจจะเป็นพวกห้องน้ำห้องน้ำครัวห้องแต่งตัวพวกเนี้ยมันมันเป็นอะไรที่ยากนะต้องให้ความสำคัญนิดนึงครับ
อ่าข้อจำกัดเยอะๆแสงน้อยๆอืม อ่าโอเควันนี้เราก็จะมาพามาดูไอเดียของการตกแต่งห้องนอนหนึ่งห้อง
ครับ
และห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับว่าเราแต่งอะไรยังไงนะ
อืม ครับผม
อ่าเราพูดย้อนกันอย่างนี้หน่อยหนึ่งแล้วกันเผื่อบางคุณผู้ชมไม่ได้ติดตามเราทุกคลิปนะ
ครับ อ่า
คือบ้านที่เราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันคือบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น
ครับ
นะครับแล้วแต่หน้ากว้างมันไม่ใช่ทาวน์เฮาส์หน้ากว้างแบบสี่เมตรมันคือทาวน์เฮาส์ที่หน้ากว้างเกือบแปดเมตรอ่ามีอายุมาประมาณกี่ปีแล้วครับพี่โอ้โหเก่ามากเลย
สี่สิบปี ครับผม
สภาพก่อนหน้านี้เป็นไง
ก็คือถูกปรับปรุงมาละ มีการปรับปรุงซ่อมแซมไปแล้วแต่ว่ามันก็แค่ทำให้ใหม่ขึ้นใช้งานได้ได้ได้ดีขึ้น
อืม โอเค
แต่ก็ไม่ได้สวยงามอะไร ยังไม่ได้มีการปรับสเปซ
เราบอกไปแล้วข้างต้นว่าเออพื้นที่เล็กๆอะไรแบบเนี้ยเวลาจะเลือกอะไรไปใส่เขาใส่ใจนิดนึงพื้นที่มันจะได้ดูพิเศษขึ้นเพราะพื้นที่มันข้อจำกัดเยอะทำยังไงแต่งให้สวยยากอ่ะ
ครับ ครับ ครับผม อ่าซึ่งห้องน้ำห้องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมระหว่างห้องนอนสองกับสาม มีสองประตูที่เราเห็นนี่คือประตูที่เชื่อมจากห้องนอนสอง
อ่าฮะ อ่ะแล้วก็ห้องนอนสาม
อ่าฝั่งนู้นห้องนอนสามนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกัน
โอเค
เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรมาขวางเราอยู่
เข้าอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะเอาเป็นว่าเวลาที่เราจะเลือกใช้วัสดุตกแต่งใดๆก็ตามแล้วอยากจะให้เกิดความหรูหรา
อ่าอะไรมาขวางเราอยู่ ครับ อืม
สิ่งที่เรารู้เลยว่าโอเคของที่หรูหราสิ่งแรกเลยคือความใหญ่ไม่มีรอยต่อถูกต้องใช่ไหม
ครับ ถูก ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณเห็นอย่างนี้อยู่แล้วเขาคือหินหน้าตัดที่เป็น slab ที่เขาตัดออกมา
ใช่
มันก็จะเป็นไซส์ประมาณสองเมตรสี่สิบคูณเมตรยี่สิบ
อ่ะฮะ
คือมันจะเป็นสเกลที่เป็นไม้อัดแหละ
อืม โอเคสเกลใหญ่
มันเป็น อ่าทำไมเขาถึงชอบทำวัสดุพวกนั้นไซส์เมตรยี่สองสี่ก็คือมัน
อืม
match กับการขนย้าย อ่ะ แต่หินเนี่ยอย่างที่บอกคือราคาสูง
หนาตับ
หนักนะครับหนักทั้งราคาหนักทั้งน้ำหนัก
อ่ะฮะ น้ำหนัก
ติดตั้งยากก็ต้องมีการอ่าขนย้ายยากเตรียมพื้นที่อะไรเงี้ย
ขนย้ายยาก
ก็จะมีการพัฒนาวัสดุจากหินเนี่ยมันจะกลายเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่เลย
อ๋อโอเค
อ่า เป็นพวก porcelain แผ่นใหญ่สองสี่เมตรยี่เหมือนกัน
โอเค
จำลองหน้าตัดเหมือนหินแต่กลายเป็นกระเบื้อง เราก็เจอวัสดุชิ้นใหม่ที่มันพัฒนาจากกระเบื้อง
ใช่ อืม
ราคาเบาลงมาอีก แล้วก็ติดตั้งง่ายน้ำหนักเบาลงมาอีก
อืม อ่ะมันเรียกว่าตอบโจทย์ทุกอย่างกับการทำบ้านในยุคนี้และการแผ่นหินที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า
ครับ
Deco Wall Collection จาก LT by COTTO จะเป็นที่สุดของแผ่นปูผนังจาก
อ่า
LT by COTTO พูดชื่อนี้คุ้นๆไหม
อ่า
COTTO เนี่ยคือเราจะรู้ว่าเอ๊ะเราจะรู้จักแบบสุขภัณฑ์เราจะรู้จักกระเบื้อง
อ่าคนทั่วไปก็กระเบื้องสุขภัณฑ์แต่ไม่รู้ว่า
อ่ะ
COTTO เนี่ยมีวัสดุที่เป็น finishing ตกแต่งผนังด้วยครับ
อ่ะต้องแยกประเภทอย่างนี้ก่อน ถ้ามีคำว่า LT by COTTO ขึ้นมามีคำว่า
อืม
LT เนี่ยมันจะคือ Limber Technology
เฮ้ยเราเคยใช้พื้นปูอ่าไม้ปูพื้นที่เป็นแบบแก้วตกไม่แตก
ถูกต้องถูกต้อง อ่ะอะอะไรถูกต้องอะไรที่มันเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นมาผิวสัมผัสไล่ใกล้เคียงธรรมชาติเราจะครอบคำว่า
นวัตกรรม อืม
LT COTTO เข้าไปก่อนหน้านี้เราใช้พื้นไปแล้ว
ครับผม ครับผม
เรานี้เรามาลองดูวัสดุปูผนังบ้าง
อ่าครับผมอ่ะจากที่เห็นด้วยตาก่อนก็คือว่ามันจะเป็นแผ่นไซส์ที่ความกว้างเนี่ยเมตรยี่เหมือนกัน
โอเคมาครับ อืม บางอยากให้ดูความบางตัวนี้
อ่า
บางแค่ประมาณสี่มิลน่ะ
เหมือนไม้อัดเลย
ใช่เหมือนไม้อัดนะครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นพอบางเนี่ยมันจะตามมาด้วยอะไรคือน้ำหนักเบา
ใช่
ติดตั้งง่ายแล้วติดตั้งก็ไม่ได้กินพื้นที่ถ้าพื้นที่แคบเนี่ยก็จะไม่ได้แบบหนาเตอะออกมานะครับผมตอนนี้อาจจะดูว่ามันเป็นเอ่อหลอกๆเงาๆนะผมว่าเขาเขาปิดด้วย
อ๋อ อ่า ใช่ใช่มันมีซีลมันมีซีลอยู่พอมาพูดถึงขนาดเนี้ยคุณผู้ชมต้องนึกภาพอย่างนี้ว่าเราจะเลียนแบบอะไรก่อนโจทย์ของเราคือเลียนแบบหินธรรมชาติประเทศที่ดังด้านหินธรรมชาติที่สุดหินองหินอ่อนเราจะนึกถึง
อ่าซีลอยู่ ครับ ครับ อืม โอ้โห อิตาลี
LT by COTTO ทำเนี่ยเขาก็จะมี
ครับ
base เหมือนความคิดพื้นฐานจากดีไซเนอร์การเลือกหินน่ะ
ครับ
มาจาก Italian design นั่นแหละนะครับจากนั้นผ่านกรรมวิธีอะไรบ้างก็คือว่าเป็น
อ่า
digital printing นะครับ
พิมพ์ลายครับผมคือ
อ่าเป็นการพิมพ์ลายที่มาเป็นแบบ ทรี ดี ด้วยมันจะมีมิติมีความเหมือนที่เหมือนหินจริงไปเลย
อ่ะคือ ทรี ดี ที่บอกเนี่ยจะเห็นว่าสีดำเนี่ยมันมีประมาณแบบเป็นสิบเฉดสีเลยที่
อ่ะโอ้โห นี่นี่นี่มี detail
อ่าใกล้เคียงธรรมชาติคือข้อดีของการจำลองเนี่ย
ครับ
มันก็จะสามารถที่เราจะไปเลือกสลับหินจริงที่มันสวยที่สุด
อืม
แล้วก็มาจัดการปริ้นลงไปได้
วัสดุ base หลักของตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ในพื้นที่ไหนบ้างคือใช้ในตรงผนังหัวเตียงส่วนส่วนลายนี้นะครับเราจะใช้ในบริเวณห้องน้ำไปดูก่อนนะไปดูก่อนมาครับผมเรามาดูพื้นที่กันบ้างใน
อืม ครับผม พาไปดูพื้นที่ห้องน้ำก่อนไหม แล้วเรา อ่า ครับ
ห้องน้ำ
อ่าพูดถึงสเปซก่อนคือห้องน้ำเนี่ยต้องบอกว่ากล่องมันอะมันคือโครงเดิมเลยเพราะว่ามันมีการลดระดับที่ต่ำกว่าห้องนอนอยู่แล้ว
ครับ ครับ โอเค
เราจึงไม่ได้ไปเปลี่ยนมันนะครับก็คือกรอบนี้เลยแต่เมื่อก่อนเนี่ยกรอบเนี่ยมันอยู่ทั้ง
อ่าโอเค
shower ทีนี้เราก็เลยเห็นว่าข้างนอกเนี่ยมันคือ
อ่า
slab ระเบียงเราก็เลยมีการทุบผนังชิ้นนี้ออกไปนะครับผมแล้วก็เอาพื้นที่ระเบียงเนี่ยก่อเต็มเลย
<laughs> นี่ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอาบน้ำเป็น shower
อ่าอันนี้อันนี้ก่อได้เพราะไม่ได้ติดกับกำแพงครับมีระยะถอยร่นถูกต้อง
อ๋อโอเคอันนี้คือ space ที่เราพามาดูซึ่งเราจะบอกว่าตรงนี้มันคือพื้นที่ส่วนแห้ง
ครับ ครับ
แยกกันตรงนู้นเปียกอันนี้แห้ง
เปียกครับ
แห้งเนี่ยสามารถติดแผ่น Deco Wall Collection ได้นั่นเองนะครับพื้นที่ส่วนแห้งเราจะใช้ตรงไหนบ้างอ่ะสังเกตง่ายๆไอตัวผนังสีเขียวๆนี่แหละที่เราเตรียมไว้
อืม อ่า เต็มผนังเลยคือตอนนี้ช่างมีการเตรียมพื้นที่ไว้แล้วอย่างที่บอกว่าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องขึ้นเป็นโครงไม้เลย
ครับ ครับ
ก็ใช้เป็นแผ่น เอช ดี อาร์ ก็คือจะเป็นแผ่นทนความชื้น
อีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมก็จะเริ่มสงสัยแล้วเฮ้ยแผ่นแบบนั้นแผ่นสังเคราะห์เดี๋ยวนี้มันสามารถใช้ในพื้นที่ที่เราฉีดน้ำได้คือ
อ่ะ ครับ
คือน้ำไหลผ่านได้จริงๆหรือตัววัสดุของ Deco Wall Collection เนี่ย
อืม
base คือพื้นแบบพื้นฐานส่วนใหญ่เขาอะเป็น เอส พี ซี ก็คือ Stone Plastic Composite นั่นเองคุณเคยใช้กระเบื้องยางที่เป็น
ครับ อ่ะ
เอส พี ซี ปูพื้นไปมานักต่อนักและ
อือฮึ
คุณก็จะรู้ว่าถ้ามันเป็น เอส พี ซี เนี่ยมันก็จะทนความชื้น
ครับ
ทนน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทนปวก ทนการกระแทก ทนอะไรได้เยอะแยะมากมายเลย
อ่า อ่าผิวหน้าเป็นโพลีเอทิลีนก็คือแบบว่าค่อนข้างที่จะ protect ไม่ให้น้ำอ่ะมันซึมผ่านเข้าไปได้
อ่ะแล้วก็จะเป็นพลาสติกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับที่ก็จะไปตอบโจทย์เรื่องอะไรบ้าง
ครับ
จะมีการที่สามารถป้องกันความเสียหายต่างๆได้เยอะ
อ่าแล้วก็เป็นครับ
สำหรับแผ่นที่เราเลือกของ Deco Wall Collection เนี่ยจะมีให้เลือกหลากหลายลายนะ
อ่า
ซึ่งจำลองหินธรรมชาติมาเลย
ครับผม
ซึ่งตัวในห้องน้ำเนี่ยเราเลือกมาเป็นลาย Luther Marble แล้วกัน
ครับ design base คืออยากให้ห้องนี้มีสีขาว shower เนี่ยมันจะเป็นกระเบื้องสีขาวละ
ครับ
พื้นเนี่ยปูเป็นสีขาวแล้วแต่ว่าถ้าเกิด
ครับ
ผนังเนี่ยเป็นสีขาวมันก็จะดูแบบ
ขาวเรียบๆก็จะดูเลี่ยนไปอ่ะ
จืดเกินไปอ่าก็อาจจะเป็น Luther Marble ก็จะเป็น base สีขาวแล้วก็มีสายแร่เป็นสีดำๆ
ลาย อ่าก็จะดูเติมความเท่ได้มากขึ้นนะครับ
ครับ อ่าเดี๋ยวลองมาดูว่าติดตั้งเนี่ยจะเป็นไงเพราะว่าเขาใช้เพียงแค่กาวเราจะมีใช้จุดหนึ่ง
อ่า ใช่ พาไปดูกัน
ก็คือหัวนอนซึ่งรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น
อ่ะ Look Marble นั่นเองนะครับ
โอ้โหคุณจำขึ้นใจเหมือนไม่ได้อ่านมา
ท่องมาเมื่อกี้
อ่าก็จะเป็นหินอ่อนสีขาว
<laughs> อ่ะ ใช่
ครับ
อ่ะ ก็จะตอบโจทย์กับการทำห้องนอนที่ขนาดแบบไม่ได้ใหญ่มากเนาะประมาณสี่คูณห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ย
อ่าคือถ้าเกิดเราเห็นห้องนอนรอบๆเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องไปไล่กุหมดนะ
อ่ะ
มันจะมันจะเลี่ยนไปหมดเลยคือเราอาจจะเลือกแค่บางส่วนแล้วก็เอามาทำเป็นไฮไลท์ก็คือหัวเตียง
ครับเดี๋ยวเราลองมาดูตอนติดตั้งเสร็จว่าเป็นยังไง ไป
ครับผม
เป็นไงครับวันนี้การทำบ้านของเราก็เสร็จสมบูรณ์รวดเร็วสวยงาม
ครับผม ใช่ก็ก่อนหน้านี้ก็คือเล่าไปแล้วว่าผนังที่เรามาเลือกใช้เนี่ยมันเป็นวัสดุทดแทน
กระชับฉับไว ใช่ ครับ
ซึ่งณวันนี้เนี่ย สองพันยี่สิบสอง มันก็เป็นอะไรที่ใหม่จาก แอล ที COTTO นะครับก็เลือกใช้เป็นหิน
ใช่ครับ
Bookmap มาใช้
Deco Wall Collection จาก LT by COTTO เป็นรุ่นใหม่ๆของ LT by COTTO เลย
อ่ะ
ซึ่งมองด้วยตายังไงคอนเซ็ปต์ของวัสดุทดแทน ควรจะมองด้วยตาแล้วแยกไม่ออกว่าอันนี้คือหินอ่อนจริงหรือวัสดุทดแทนอ่านี่คือฟังก์ชันของเขาก่อน
อืม ครับ อ่ะ
แต่สิ่งที่มาเสริมและเพิ่มเติมของเราคือ แม้ว่าการทำบ้านเนี่ยใครจะอยากรีโนเวทบ้านในช่วงนี้แล้วใช้ระยะเวลาในการทำนานถูกไหมมันก็ต้องหาวัสดุตัวช่วยขึ้นมาช่วยให้ช่างทำงานได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็ดีไซน์ไม่ได้หนีจากเดิม
ครับ อ่า ครับ จริงๆ ไม่หนีจากเดิมห้องนี้เนี่ยทำเป็นตัว L นะครับด้วย
ครับผมเป็นห้องนอนนะนี่เป็นห้องนอนเอาใช้ฝ้าเพดานฉาบเรียบให้เกิดความเรียบง่ายใช้แอร์เป็นอุตสาห์เป็นแอร์ฝังฝ้าด้วยนะครับ
อ่า ครับ อ่าพระเอกของห้องนี้ก็คือไฮไลท์ที่หัวเตียงเนาะคือคือบางคนถามว่าบางทีทำบ้านเนี่ยทำไมตารางเมตรละหมื่นห้าหมื่นแปดสองหมื่นอะไรเงี้ย
ใช่ คุณอาจจะไปเจอสามหมื่นก็ได้อยู่ที่วัสดุ
คือ ใช่ใช่อย่างนั้นอ่ะคือมันบิวรอบห้องไง
โอเค
อ่าก็เป็นไปได้ว่า สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น ต้องมีเหมือนบ้านตัวอย่างที่เราไปแต่เนี่ยพอบ้านอยู่เองเราไม่มีความจำเป็นที่ไปทุ่มทุนขนาดนั้น
อ่าฮะ เอาสักประมาณหมื่นห้าถึงสองหมื่นก็หรูแล้ว
อ่าหมื่นห้าหมื่นแปดก็คือเลือกแต่งผนังสักด้านหนึ่งเป็นไฮไลท์ก็พอนะครับผม
โอเคนะครับเขาเรียกว่าประธานของห้อง
ใช่อย่างห้องนี้ก็คืออาจจะแบบอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ต่อตารางเมตรแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำที่เราใช้ตัว
อืม
แอล ที เหมือนกันอย่างห้องน้ำต้องบอกว่าตารางเมตรหนึ่งมี
ใช่ครับ
สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน
อ่าใช่
เพราะว่ามันแบบไม่มีผนังเปล่าเลยอ่าไอ้พวกไอ้พวกผนังเปล่าทาสีพวกนี้มันก็ทำให้ลด
อ่าฮะ
cost ลงไป
โอเค
พาไปดูทางนี้นะครับ
ไปดูดีกว่า
สวยงาม
ครับเราเข้ามาอยู่ในส่วนของห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเล็กสองห้อง
นะครับผม ครับจริงๆห้องเนี่ยตอนเลือกวัสดุเนี่ย
นะครับ ตรง อืม
ตอนที่ฟางส่งมาให้เลือกตอนนั้นแบบยังเกรงอยู่เลยว่าเอ๊ะคือคือห้องนอนเราก็เลือกแบบต้องบอกว่ามันเป็นแบบ safe safe เนาะสีขาว
อ่ะบางทีการเลือกวัสดุในแต่ละพื้นที่ก็ต้องใส่ใจต่างกันถูกไหม
ใช่ใช่คือคืออย่างห้องนอนเนี่ยที่เลือกเนี่ยต้องบอกว่ามันคือ safe เลยนะคือไอ้ลายหินสีขาวตัวนั้นยังไงยังไงก็รอดแต่อันเนี้ยตอนเลือกแบบชั่งใจอยู่กล้าๆหน่อยดีกว่าเพราะว่าจริงๆลายหินมันค่อนค่อนข้างที่จะแรง
ยังไงรอด โอเค ใช่
อ่าแต่ก็เคยเห็นพวกงานดีไซน์พวก Italian design เนี่ยมันก็กล้าเล่นหินแรงๆอะไรเงี้ยก็เลยเลยลองมาใช้ลายหินในห้องน้ำดู
ใช่ใช่
ซึ่ง feeling มันก็ได้นะมันก็ดูเป็นเหมือนงานยุโรป
อืม
modern ที่กล้าเอาหินที่เป็นสายแร่แรงๆเนี่ยมาใช้ดูครับ
ครับ อ่า มันก็จะดูดุดันดูใกล้ชิดธรรมชาติเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ได้ลักษณะของสแลบหินตัดเหมือนเป็นหินแผ่นใหญ่มาซึ่งเป็นเสน่ห์จริงๆเป็นเสน่ห์ของหินอ่อนอยู่แล้ว
ครับ อ่า
ว่าเออถ้าคุณอยากจะดึงเอาธรรมชาติเข้ามาอยู่ใกล้ตัว
อ่า
แต่บางทีเติมสีเขียวเยอะไปเป็นต้นมงต้นไม้ก็จะรู้สึกว่างูจะเข้ามาฉก
ครับ
และยิ่งในห้องน้ำแบบนี้นะครับ เราเลือกวัสดุได้น้อย
เออแล้วก็พอเลือกเลือกเอามาได้ลองใช้จริงๆพอได้คุยกับช่างเนี่ยเราเห็นรายละเอียดต่างๆที่มันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันช่วยส่งเสริมเช่นอย่างเงี้ยมันจะมีการการกุด้วย
ครับ หนึ่งสองสาม
เอช ดี อาร์ ก่อน
ครับ
พอกุ เอช ดี อาร์ จะสังเกตเห็นว่าผนังมันจะหนาออกมาเป็นเป็น depth เอ้ยมันได้ความหนาออกมาจากวงกบทำให้มันดูแบบมี depth มีอะไรอย่างเงี้ยมัน
มันเลยดูเหมือนของจริง คุณผู้ชมก็สามารถเลือกที่จะเป็นกรอบสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถทำเป็นฝังได้ก็ตัดได้ง่าย
ครับ ได้เลยด้วยด้วยแผ่นโครง เอช ดี อาร์ ที่มันเบิ้ลขึ้นมามันสามารถฝังตัวระบบสายไฟลงไปได้เลย
ๆอ่าฮะ อ๋อไว้อยู่ด้านในได้นะครับ
ครับ
ก็จะมีความสวยงามนะ ซึ่งอันนี้เอาทำความเข้าใจตรงกันก่อน มันคือโซนแห้ง
อ่า
โซนแห้งคือห้ามแช่น้ำ
ครับ
ล้างห้องน้ำได้ไหม ได้
ได้ได้ผมว่าวัสดุความคงทนถ้าเทียบนะบางทีดูคลิปเรามานานอ่ะมันก็ใกล้เคียงกับพวกไฟเบอร์ซีเมนต์นะ
อืม โอเค
คืออยู่ในห้องน้ำทนชื้นได้แต่อย่าไปแช่น้ำ
อืม มีข้อจำกัดอย่างเดียวคือบางทีอ่ะเห็นลายหินอ่อนแบบนี้ พี่พี่อยากจะได้ไปปูในสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยไม่ได้หรือว่ามีบ่อตกแต่งบ่อบงบ่อบัวจะไหลลงไปจุ่มน้ำไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ ก็ แนะนำตกแต่งในที่แห้งในบ้านห้องนอนห้องนั่งเล่นได้แต่ถ้าห้องน้ำก็คือใช้ได้อ่าส่วนแห้งเลย
โอเค ส่วนแห้ง อ่ะส่วนเปียกครับก็คือว่าจะมีดีไซน์ของตรงนี้นะครับ เราต่อมาจากพื้นที่ด้านนอกนะครับทำเป็นส่วนเปียกไว้สำหรับอาบน้ำใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้เราดึงแสงธรรมชาติเข้ามาในห้องน้ำให้รู้สึกสะอาดให้รู้สึกสว่างด้วยบล็อกแก้วนะครับ
อืม
และตรงนี้ก็ทำเป็น shower ซึ่งจะใช้เป็นลักษณะของกระเบื้องรถไฟนะ เหมือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเร็วๆนี้ COTTO เขาก็จะมีกระเบื้องรถไฟออกมาเหมือนกัน
ปูเป็นแนวตั้งแล้วก็ทำให้ห้องมันดูสูงนะครับรอบด้านเลย
อ่า
อ่าทีนี้ detail คือวิธีจบขอบเนี่ยตัว แอล ที แล้วก็เอามาพันตรงนี้
ใช่ครับนี่ผ่านตรงนี้ไหลเข้ามา
อ่าเพื่ออะไรเพื่อมาจบสันกระเบื้องนะเวลาถ้าเกิดถ้าเกิดเวลาทุกคนไม่ได้สังเกตเนี่ยกระเบื้องพวกนี้เวลาปูมามันจะเห็นสัน
สันของตัวกระเบื้องซึ่งมันไม่สวย
อ่า ไม่สวยทั้งแนวเลยข้างบนด้วยข้างๆด้วยก็คือเอา
อ่ะ
แอล ที มาปิดขอบกระเบื้องพอดี
โอเค
อ่ามันก็จะจบงานได้เรียบร้อยครับ
อ่ะก็เป็น detail ที่สามารถพูดคุยกับผู้รับเหมาได้ผู้รับเหมาโอเคก็เรียบร้อยนะครับกับการแนะนำอีกวัสดุตกแต่งอย่างหนึ่งของบ้าน ซึ่งมีความทนทานใช้งานได้เทียบเคียงกับหินธรรมชาติแผ่นใหญ่ๆนะครับ
ครับ ใช่ใช่คือ ได้ใช้ออกมาแล้วดูเฮ้ยค่อนข้างที่จะแบบเซอร์ไพรส์เลยนะว่ามัน
High End
เออมันให้ความรู้สึกเหมือนโรงแรมในยุโรปเลย
สามารถไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมหรืออยากจะดูสีรุ่นลายแบบอื่นๆเนี่ย
อ่ะ
สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอล ที บาย คอตโต้ ดอท คอม สำหรับวันนี้ Theroommaker ต้องขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้รายการเราอีกเช่นเคยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ